เมื่อดีเจออนไลน์สาวสวยสุดเซ็กซี่ผู้ที่ชอบเช็คอินไม่ว่าจะไปไหนมาไหนจนเธอได้เจอกับคนโรคจิตที่สวมหน้ากากหมูติดตามตัวของเธอไปตลอดและตามทำร้ายเธอเธอจะเอาชีวิตรอดไปได้หรือไม่มาติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่า Check-in เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้แต่ถ้าใครอยากรับฟังเดี๋ยวเราไปฟังกันสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นเรื่อง Check-in นี้แบบเต็มๆสามารถรับชมผ่านช่องทาง YouTube @TheRaChannel หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ดีเจสาวคนหนึ่งเธอเป็นดีเจออนไลน์และเป็นเน็ตไอดอลผู้มีคนติดตามมากมายแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นพวกผู้ชายที่มาติดตามเธอเพราะความเซ็กซี่ของเธอนั่นเองอลิสเธอได้ไลฟ์สดในแอปพลิเคชันแอปหนึ่งเพื่อให้ทุกคนนั้นเข้ามาพิมพ์แชททักทายและมามอบของขวัญให้กับเธอเพื่อนำไปแลกกับเงินทุกคนก็เข้ามาสวัสดีอลิสซึ่งวันนี้เธอมาอยู่ที่สถานีรถไฟและกำลังจะออกไปเที่ยวเธอได้พูดคุยกับทุกคนว่าเธอกำลังจะออกไปเที่ยวแต่เธอยังไม่บอกว่าเธอจะไปเที่ยวที่ไหนซึ่งทุกคนนั้นก็อยากรู้เพราะว่าอยากมาเจอกับเธอนั่นเองอลิสจึงบอกว่างั้นส่งของขวัญให้กับเธอก่อนถ้าครบ 30,000 เมื่อไหร่เธอจะบอกว่าเธออยู่ที่ไหนทุกคนจึงพากันส่งกันรัวๆจนสุดท้ายของขวัญมันก็ค่อยๆทยอยจนเกือบถึง 30,000 อลิสจึงยื่นโทรศัพท์ให้เพื่อนของเธอดูเพื่อนของอลิสมีชื่อว่าลูกไม้ซึ่งก็เป็นแอดมินให้กับอลิสด้วยเช่นกันลูกไม้จึงถามอลิสไปว่าทำแบบนี้มันจะดีหรอวะอลิสจึงบอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกเห็นไหมเขาส่งกันมาตั้งเยอะแยะพวกนี้นะโง่จะตายเราก็แค่บอกไปว่าอยู่ที่ไหนก็แค่นั้นหลังจากนั้นของขวัญมันก็ครบ 30,000 พอดีอลิสจึงยอมบอกไปว่าตอนนี้เธอกำลังอยู่ที่สถานีรถไฟและกำลังจะเดินทางไปที่เกาะเสม็ดเธอนั้นอยากเสร็จมากๆเลยคืนนี้จนทุกคนที่ได้ยินคำพูดนั้นจากอลิสถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความแตกตื่นว่าโหเสม็ดซะด้วยถ้าชวนพี่ไปได้เสร็จแน่ๆและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่อลิสนั้นเธอเดินทางมาถึงเกาะเสม็ดแล้วและเธอก็ได้ทำการเช็คอินที่เกาะเสม็ดลง Facebook ส่วนตัวของตัวเองหลังจากที่เธอนั้นมาถึงที่เสม็ดเธอก็มานั่งอยู่ที่ชายหาดแล้วก็มาทำการไลฟ์สดเหมือนเดิมซึ่ง user ก็เข้ามากล่าวทักทายอลิสตามปกติแล้วก็มีคนบอกว่าอยากไปด้วยจนมีบางคอมเมนต์ที่เข้ามาพิมพ์ว่าถอดเลยถอดเลยอลิสเธอจึงคิดอะไรออกบางอย่างและบอกว่าถ้าอยากให้เธอถอดเสื้อตัวนอกออกก็ให้ส่งของขวัญให้ครบ 50,000 และเธอจะยอมถอดหลังจากนั้น user ก็พาส่งของขวัญกันเข้ามามากมายแล้วก็พิมพ์แชทเข้ามาว่าใครส่งของขวัญขอให้มีเมียเติมตังด่วนรักอลิสจนสุดท้ายอลิสก็ได้ของขวัญถึง 50,000 ตามที่เธอนั้นต้องการทุกคนจึงบอกให้อลิสนั้นถอดและลุ้นไปขณะที่อลิสนั้นกำลังจะถอดสุดท้ายเธอก็ถอดออกมาเธอนั้นสวมชุดว่ายน้ำลายปิกาจูจนทำให้ user ทุกคนนั้นถึงกับตื่นตาตื่นใจ ที่ได้เห็นทรวดทรงองค์เอวของอลิสจนมีบางคนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากมาหาอลิสเลย และอลิสก็บอกว่าเธอมีของขวัญอะไรบางอย่าง จะมอบให้กับ user ด้วย จนทุกคนนั้นลุ้นว่าจะเป็นของขวัญอะไรกันนะลุ้นจนหัวใจจะวายแล้วอลิสเธอจึงดึงลูกไม้เข้ามาในกล้องของเธอ และแนะนำให้ทุกคนนั้นรู้จักกับลูกไม้ และบอกว่านี่คือลูกไม้ เป็นแอดมินของเธอเอง ถ้าทุกคนนั้นส่งของขวัญมาครบ1 ล้านอลิสกับลูกไม้จะแก้ผ้าโชว์เลย ซึ่งลูกไม้เธอก็ปฏิเสธ บ้าหรอใครจะไปทำอลิสจึงแกล้งบีบหน้าอกลูกไม้ไป ซึ่งก็ทำให้คนดูนั้นตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก ว่าโห มีแบบนี้ด้วยเวยไม่รู้จริงๆ มีจับนมกันด้วย เมื่อไหร่จะถึงล้านนะ ซึ่งอลิสเธอก็ขอตัวไปเล่นน้ำก่อน แล้วก็มีบางคนบอกอลิสว่าอย่าเพิ่งไป แต่อลิสเธอก็ยังทำการไลฟ์สดอยู่ปกติ แต่เธอนั้นตั้งกล้องอยู่ไกลๆ และเธอก็ลงไปเล่นน้ำกับลูกไม้อย่างสนุกสนาน หลังจากนั้นอลิสเธอก็ทำการเช็คอินใน Facebook ส่วนตัวของตัวเอง ว่ามาเล่นน้ำด้วยกันนะคะ รอทุกคนอยู่นะคะ และเช็คอินที่หาดลุงดำอยู่ที่เกาะเสม็ดซึ่งขณะที่เธอกำลังเล่นน้ำอยู่นั้น ก็มีลุงคนหนึ่งเดินผ่านไลฟ์สดของเธอ คนที่กำลังดูอยู่ ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าลุงมาเก็บขยะอะไรตอนนี้ ลุงอย่าบังอย่าบัง หลังจากนั้นลูกไม้ เธอก็ขึ้นมานั่งบนชายหาดและปล่อยให้อลิสนั้นเล่นน้ำอยู่คนเดียว ซึ่งขณะที่ลูกไม้ เธอกำลังสนใจกล้องถ่ายรูปของเธออยู่ แต่เธอไม่ได้หันไปมองอลิสเลย โดยที่ไม่รู้ว่าลุงคนที่เดินผ่านกล้องไป เขาได้ลงไปในน้ำเพื่อจะทำร้ายอลิสลุงคนนี้เขาได้ถือฉมวกปลายแหลม และเข้ามาที่ด้านหลังของอลิสและก็แทงไปที่ลำตัวของอลิสจนเธอนั้นร้องโวกเวกโวยวายลูกไม้ เธอจึงวิ่งลงไปในน้ำเพื่อไล่ลุงคนนั้นไป ซึ่งทุกคนในไลฟ์ก็ถึงกับตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็คอมเมนต์กันว่าชิบหายแล้ว ลุงมาแทงน้องอลิสทำไมวะ มันหนีไปแล้ว ลุกไปช่วยอลิสเร็ว และลูกไม้ก็ไปดูอาการอลิสซึ่งเลือดของอลิสก็ออกมาเยอะมาก ทุกคนเป็นห่วงอลิสมาก คอมเมนต์ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างหรือเปล่า เฮ้ยเลือด และลูกไม้ก็พาอลิสมานั่ง และถามว่าอลิสนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า แต่อลิสนั้นไม่ได้สนใจในสิ่งที่ลูกไม้พูด เธอหันมาพูดกับกล้อง ให้ทุกคนนั้นช่วยส่งของขวัญมาให้กับเธอ โดยที่ทุกคนที่กำลังมองเธออยู่ บอกให้อลิสนะไปหาหมอก่อนดีไหม กดแผลไว้ก่อน เจ็บแทนเลยว่ะ อยู่ดีๆมาแทงเฉยเลย อลิสเป็นอะไรไหม ไปหาหมอก่อนดีไหม แต่ตัวอลิสนั้นก็ยังพูดขอของขวัญอยู่ได้ หลังจากนั้นตาลุงคนนั้นก็วิ่งกลับเข้ามา แล้วก็มาดึงตัวลูกไม้เพื่อจะทำร้ายเธอ อลิสเธอจึงยื่นมือมากดปิดไลฟ์ในขณะที่ทุกคนพิมพ์แชทเข้ามาบอกให้อลิสนั้นหนีไป ซึ่งที่แท้จริงแล้ว ลุงคนนั้นก็คือบอสกิ๊กคนใหม่ของอลิสนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดลูกไม้ก็ไม่ได้รู้ด้วย ว่ามันเป็นแผนของอลิส เธอจึงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ และฉมวกที่บอสนั้นใช้เป็นฉมวกของปลอมซึ่งบอสนั้นทำขึ้นมาเองมันไม่สามารถแทงให้ใครตายได้อลิสจึงบอกไปว่าไม่เห็นจะเป็นไรเลยคนอื่นจะได้ส่งของขวัญให้เราเยอะๆซึ่งตัวของลูกไม้นั้นถึงกับเซ็งเธอจึงเดินออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอกคนเดียวซึ่งขณะนั้นขณะที่ทุกคนกำลังนั่งคุยกันอยู่ก็มีชายคนหนึ่งที่มายืนกดส่งของขวัญให้กับอลิสและของขวัญตอนนี้ยอดมันก็มาถึง 170,000 แล้วซึ่งคนที่กำลังกดส่งของขวัญให้กับอลิสอยู่ตอนนี้เป็นชายคนหนึ่งที่เขามีเลือดเต็มตัวไปหมดและไม่เพียงแค่นั้นเขานำหน้ากากหมูที่มีดวงตาที่มีเลือดไหลออกมามาสวมอยู่บนหัวของเขาด้วยและเรื่องราวก็ตัดมาที่ลูกไม้เธอได้ยืนแยกตัวออกมาเพื่อโทรหาเพื่อนของเธอถามถึงร้านเหล้าที่จะไปกินกันในคืนนี้และสัญญาณมันก็ไม่ค่อยมีทำให้เธอนั้นเดินไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้สนใจว่ามีใครกำลังแอบมองเธออยู่ซึ่งมันก็คือไอ้หน้ากากหมูคนเดิมที่ซุ่มดูทุกคนอยู่นั่นเองและอลิสเธอก็ทำการเช็คอินหาดทรายแก้วตอนที่เธอนั้นมาเที่ยวผับและเธอก็ออกมาเที่ยวและออกมาเต้นอย่างสนุกสนานหลังจากที่ทุกคนนั้นดื่มกันจนหนักทุกคนก็กลับมาที่ห้องพักและเมากันอย่างมากบอสที่ตื่นมาตอนเช้าเขารู้สึกปวดฉี่เขาจึงออกมาจากที่พักแล้วก็ออกไปฉี่ข้างนอกซึ่งขณะที่เขากำลังฉี่อยู่นั้นเขาก็ไม่ได้สนใจว่าใครบางคนกำลังเดินเข้ามาหาเขาซึ่งนั่นก็คือไอ้หน้ากากหมูนั่นเองมันได้นำมีดมาแล้วก็ฟันไปที่บอสเมื่อบอสนั้นล้มลงมันจึงฟันบอสซ้ำจนสุดท้ายบอสก็เสียชีวิตลงเมื่ออลิสกับลูกไม้นั้นตื่นขึ้นอลิสเธอก็หยิบโทรศัพท์ของเธอขึ้นมาแล้วก็ทำการไลฟ์สดซึ่งอลิสเธอก็อยู่ในชุดที่เซ็กซี่มากๆจนทุกคนนั้นถึงกับเม้นว่าใจจะขาดแล้วมีระบบ3มิติไหมซึ่งอลิสนั้นเธอก็กำลังจะให้ทุกคนนั้นได้ดูบรรยากาศทะเลตอนเช้าและกำลังจะเปิดประตูออกไปทุกคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ากินข้าวกันหรือยังอยากดูด้วยอยากดูด้วยพระอาทิตย์ต้องสวยแน่ๆแต่อลิสเมื่อเปิดประตูออกไปเธอกลับพบไอ้หน้ากากหมูมันได้ยื่นมีดและกำลังจะฟันมาที่อลิสอลิสจึงรีบปิดประตูและรีบวิ่งเข้ามาในห้องด้วยความตกใจแต่ครั้งนี้ user ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วเพราะคิดว่าอลิสนั้นแกล้งเหมือนครั้งที่แล้วอีกทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าหลอกอีกแล้ววะเนี่ยหัวหมูโรคจิตอีกแล้วหรอซึ่งตัวของลูกไม้เธอคิดว่าน่าจะเป็นบอสที่ยังแกล้งอยู่เหมือนเดิมเธอจึงออกไปเปิดประตูแต่ก็พบไอ้หน้ากากหมูมันยกมีดขึ้นมาและกำลังจะฟันมาที่ลูกไม้เธอจึงรีบปิดประตูซึ่งไอ้หน้ากากหมูมันก็เข้ามาไม่ได้ในขณะที่อลิสและลูกไม้กำลังตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แต่ user นั้นก็ไม่เชื่อและยังคอมเมนต์คิดว่ามันเป็นการแสดงอยู่เหมือนเดิมแต่บางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นโรคจิตจริงๆก็ได้นะหลังจากนั้นไอ้หน้ากากหมูมันก็พังประตูและเปิดเข้ามาได้ซึ่งขณะที่มันกำลังจะวิ่งไปทำร้ายทั้งสองคนลูกไม้เธอจึงหยิบไม้ขึ้นมาแล้วก็ฟาดไปที่หน้ากากหมูจนมันล้มลงไป ซึ่งในตอนนี้โทรศัพท์ที่อลิสตั้งไว้ก็ถ่ายเหตุการณ์ไว้ทั้งหมด ทุกคนนั้นเริ่มตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อลิสไม่หลอกอีกนะ ตีจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งอลิสหลังจากที่ไอ้หน้ากากหมูมันล้มไป อลิสเธอจึงค่อยๆคลานตัวเข้ามา และหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอไป เมื่อลูกไม้เธอได้เห็นแบบนั้น เธอก็ด่าอลิสไปว่านี่ยังห่วงไลฟ์อีกหรอ อลิสจึงบอกว่าเธอจะเอาโทรศัพท์ไปโทรหาตำรวจ หลังจากนั้นลูกไม้และอลิสก็วิ่งออกมาจากรีสอร์ทที่เธอนั้นพัก แต่ไอ้หน้ากากหมูมันก็ยังคงวิ่งตามมาอีก และจับตัวอลิสและกำลังจะเอามีดฟันไปที่ตัวของอลิสแต่ลูกไม้นั้นก็เข้ามาผลักตัวไอ้หน้ากากหมูออกไปได้ ทั้งสองคนวิ่งออกมาถนนได้ทัน และโบกรถคันหนึ่งจนเธอนั้นขึ้นมาได้ ส่วนไอ้หน้ากากหมูนั้นมันก็วิ่งตามรถมาไม่ทัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งอลิสและลูกไม้ตกใจเป็นอย่างมาก อลิสถึงกับเสียน้ำตาเพราะความหวาดกลัวกับสิ่งที่เธอได้เจอ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ทำการนั่งเรือเพื่อออกจากเกาะเสม็ดแต่จู่ๆเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เป็นเสียงของ user ที่กดส่งของขวัญให้กับเธอ ซึ่งณตอนนี้ไลฟ์ของเธอมันยังคาอยู่ แล้วก็ยังมีคนส่งของขวัญให้เธอนั้นเรื่อยๆ ซึ่งอลิสเธอก็งงมากว่าใครนั้นส่งของขวัญให้กับเธออยู่ตอนนี้ และเรื่องราวก็เผยให้เราได้เห็นว่า ในเรือลำนี้นอกจากอลิสและลูกไม้แล้ว ก็ไม่มีผู้หญิงอยู่เลย ซึ่งคนที่ส่งของขวัญให้กับอลิสนั่นคือผู้ชายที่โดยสารมากับเรือลำนี้ด้วยนั่นเอง พวกเขากดส่งของขวัญให้กับอลิสรัวๆด้วยความที่อลิสนั้นเคยบอกว่าถ้าของขวัญครบ1 ล้าน เธอจะแก้ผ้าให้ทุกคนดู คนที่ส่งของขวัญให้เธอ คิดในใจว่าขอจัดสักดอกได้ไหมจ๊ะ ตอนนี้แล้วก็มีพี่นาโหดที่หนวดเคราลุงลัง เขาก็กดส่งของขวัญให้กับอลิสแล้วก็มองไปทางอลิสแล้วก็คิดในใจว่าตอนนี้ลุกตั้งหมดแล้ว สายตาทุกคู่ของผู้ชายทุกคนในเรือ ก็หันไปจับจ้องมองที่ตัวอลิสแล้วก็ลูกไม้ ซึ่งเมื่ออลิสและลูกไม้ เธอได้หันหลังเข้าไปตรงที่คนขับเรือ เธอก็พบว่าไอ้หน้ากากหมูมันยืนอยู่ข้างในนั้นด้วย และมันก็ส่งของขวัญให้กับอลิสด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็คือ user ของอลิสคนหนึ่ง และร่วมส่งของขวัญให้กับอลิสจนณตอนนี้ของขวัญของอลิสนั้นได้ครบ1 ล้านแล้ว มันได้พูดออกมาว่า ขอบคุณที่เช็คอิน และเรื่องราวก็ย้อนกลับมาในตอนที่อลิสนั้นนั่งอยู่ที่สถานีรถไฟ ตอนที่ลูกไม้นั้นถามอลิสว่า ไปบอกว่าอยู่ที่ไหนมันจะดีหรอ อลิสเธอจึงบอกกับลูกไม้ไปว่า ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย พวกนี้มันโง่จะตาย แค่บอกว่าอยู่ที่ไหน พวกมันก็ส่งของขวัญให้แล้ว ไม่เป็นไรหรอก เราก็เช็คอินปกติอยู่แล้ว และหนังสั้นก็ได้ทิ้งท้ายว่า ทุกครั้งที่เช็คอิน คนไทยกว่า 46 ล้านคนที่ใช้ Facebook อาจรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน แต่คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าทุกคนนั้นคือคนดี และเรื่องราวหนังสั้นเช็คอินก็ได้จบลง หนังสั้นได้ทิ้งท้ายให้ทุกคนนั้นเดาต่อไปนะครับผม ว่าสุดท้ายแล้วตัวของอลิสเนี่ย เธอจะโดนอะไร จะรอดเนื้อมือจากผู้ชายทุกคนนั้นไปได้หรือเปล่า ซึ่งหนังสั้นเรื่องนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับผม แต่ผมจะขอสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกัน ตัวของอลิสเนี่ย เธอเป็นเน็ตไอดอลที่มาเป็นดีเจออนไลน์ จัดรายการในแอปพลิเคชันหนึ่ง ซึ่งเธอก็ชอบหลอก user ให้ส่งของขวัญให้กับเธอ โดยการให้ทุกคนนั้นชมเรือนร่างของเธอที่เซ็กซี่มากๆ จนทุกคนนั้นส่งของขวัญให้กับเธอ เพราะอยากดูนู่นดูนี่ อยากเห็นเธอถอดเสื้อผ้า จนอลิสนั้นคิดโปรแผลงๆขึ้นมา ว่าจะส่งของขวัญให้กับเธอ1 ล้าน เธอจะแก้ผ้าให้ทุกคนดู และอลิสเธอก็ยังหลอกให้บอสกิ๊กคนใหม่ของเธอนั้น มาแกล้งว่าเป็นฆาตกรมาทำร้ายเธอเพื่อเรียกของขวัญด้วย จนสุดท้ายที่อลิสนั้นชอบเช็คอินว่าอยู่ที่ไหน เธอก็เจอแฟนคลับโรคจิตของเธอนั้น ตามมาทำร้ายเธอจนเจอ และมันก็ได้ทำการฆ่าบอส และมาไล่ล่าตัวของอลิสแล้วก็ลูกไม้ จนสุดท้ายอลิสและลูกไม้ เธอก็หนีมาได้ และหนีขึ้นเรือกำลังจะออกจากเกาะแต่จู่ๆก็มีคนส่งของขวัญรัวให้กับเธอ เพราะว่าโปรที่เธอได้บอกออกไปว่า ถ้ามีคนส่งครบล้าน เธอจะแก้ผ้าให้ทุกคนดู ซึ่งทุกคนนั้นก็อยากเห็นอลิสและลูกไม้นั้นแก้ผ้า และไม่เพียงแค่นั้น คนที่ส่งของขวัญให้กับเธอ กลับเป็นผู้โดยสาร ที่โดยสารมาบนเรือที่อลิสนั้นนั่งมา และบนเรือนั้นก็ไม่มีผู้หญิงอยู่เลยนอกจากอลิสกับลูกไม้ ที่ช็อกไปกว่าเดิมก็คือ ไอ้ฆาตกรโรคจิตที่ใส่หน้ากากหมูอยู่ มันก็ขึ้นมาบนเรือนี้ด้วย ซึ่งมันกับผู้ชายที่เป็นผู้โดยสารทุกคนนั้น อาจจะร่วมมือกันเพื่อจะจัดการกับอลิส ซึ่งเรื่องราวก็คงเดาไม่ยากนะครับผม อลิสอาจจะรอดไปไม่ได้ เพราะว่าผู้ชายบนเรือนี้มันเยอะมากๆเลยนะครับ และแต่ละคนเนี่ยก็แสดงออกมาชัดเจนว่าต้องการอะไรในตัวของอลิสนะครับ และพวกคุณล่ะครับ คิดว่าอลิสจะรอดไหม ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกัน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไปจะได้รู้